ข้อ 465 บรรดาบททั้งสองนั้นเพื่อจะแสดงอรรถแห่งบทว่ากาเลนะนั้นท่านจึงกล่าวว่าปโทเสวาปจูเสวา บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าปโทเสความว่าในการเป็นเบื้องต้นแห่งราตรีคือในการเริ่มต้นแห่งราตรีสมจริงดังคำที่ท่านกล่าวไว้ในฎีกาสักขกันว่าการเบื้องต้นแห่งกลางคืนคือราตรีชื่อว่าปโทสะตามรูปศัพท์วางปาศัพท์ไว้เบื้องหน้าและรัศศัพท์ที่ไม่ใช่ประธานอีกอย่างหนึ่งชนทั้งหลายย่อมเลิกการงานทุกอย่างในการใด เหตุนั้นการนั้นชื่อว่าเป็นที่เลิกการงานแห่งชนทั้งหลายวงเล็บเวลาพลบค่ำบทว่าปจูเสคือในการอันสว่างแล้วสมจริงดังคำที่ท่านกล่าวไว้ในฎีกาสักขกันว่าอุสธาตุเป็นไปในความกำจัด การใดย่อมกำจัดซึ่งความมืดเหตุนั้นการนั้นชื่อว่ากำจัดความมืดวงเล็บเวลาใกล้รุ่งคือเบื้องต้นแห่งวันท่านกล่าวในที่สองไว้ด้วยคำเป็นต้นว่าลีนุทตะดังนี้เพื่อแสดงว่าจิตย่อมหดหู่ในการใดย่อมฟุ้งซ่านในการใดและถูกวิจิกิจฉาครอบงำคือถูกวิจิกิจฉานั้นประทุษร้ายแล้วในการใดการสนทนาธรรมแม้ในการนั้นๆชื่อว่าการสนทนาธรรมตามกาล